เอาแล้วแม่ยังไงต้องขอต้อนรับผู้เล่นทั้งสองทีมครับทั้งตลาดน้อยแล้วก็ทางด้านสิงห์ขาวครับโอ้วันนี้ก็ถือว่า ผู้เล่นต่างชาติของทางด้านสิงห์ขาววันนี้ก็หายหน้าหายตาไปเรียกว่าหลายคนเลยครับไป ติดภารกิจครับต่อวีซ่าอยู่ครับตอนนี้ก็ยังต่อไม่เสร็จครับไปต่อไกลครับ ก็ที่เหลืออยู่คุ้นหน้าคุ้นตาก็เป็นทางด้าน โรเจอร์กับปานเนี่ยแหละครับ เช่นเดียวกับผู้รักษาประตูครับ วันนี้ตลาดน้อยผู้เล่นมาไม่สมบูรณ์จริงๆครับหลายคนขาดไปครับ ต้องเอาเรียกว่าผู้รักษาประตูที่ ตอนแรกอาจจะมาเป็นผู้รักษาประตูแต่พอตัวผู้เล่นไม่พอเนี่ยก็ต้องออกมาเล่นครับแม่ใส่เอี้ยมออกมาเล่นครับ เอามาดูเกมในครึ่งเวลาแรกครับสิงห์ขาวในชุดสีม่วงครับวันนี้เจอกับตลาดน้อยในชุดสีขาวครับ สิงห์ขาวนี่เกมล่าสุดเพิ่งจะสะดุดมาครับเพราะว่า เรียกว่าไปสะดุด เสมอมาครับกับมิดฟิลด์ครับเกมที่แล้วสะดุดเป็นเกมแรกของฤดูกาลเลยครับ เรา speed โอ้โหดูครับแหมจังหวะนี้ใหญ่แต่ว่าเร็วครับ แล้วจังหวะสุดท้ายโอ้โหระวังครับ จังหวะนี้ล้มลงไปดิโอ้ด้านข้างสนามนี่มี จะบอกว่า เหล็กทั้งนั้นนะตรงนั้นครับต้องระวังครับ ไม่ใช่มวยปั้มนะครับมวยปั้มนี่ยังมีเบาะรองครับข้างสนามมีเหล็กล้วนๆครับ วันนี้สำหรับทางด้านสิงห์ขาวครับตัวผู้เล่นก็อาจจะแปลกหน้าแปลกตาไปบ้างครับ พุทธ ทางขวาครับไถมาแล้วขวาครับลูกนี้โดนเข้าด้านหลังครับพุทธ จากผู้ชายผู้ชายเนี่ยโดนเข้าข้างหลังนี่กลายเป็นกระเทยไปหลายคนแล้วนะครับแบบนี้ต้องระวังครับ ถ้านักเตะคนไหนชอบเข้าด้านหลังนี่ผมแนะนำซอย4สีลมครับไปได้ครับ เอาละครับ อยู่ที่บอลนี่เป็นลิซซี่ครับ ลิซซี่นี่ไม่ใช่ลิซซี่ดวงนะครับอย่าไปเข้าใจผิดนะครับ
ชื่อเต็มลิซซี่ด้วงครับ
อันนั้นเป็นภาษาไทยครับ <laughs> ชื่อภาษาไทยอันนั้น แต่ถ้าชื่อ เรียกว่าภาษาทางการนี่ก็ วันนี้ลิซซี่ครับผู้เล่นหมายเลข12ครับส่วนด้านซ้ายหมายเลข99ชื่อแองจี้ครับโอ้โหชื่อแกน่ารักน่าลุ้นจริงๆครับ
โอ้โห แองจี้
แองจี้ครับเพื่อน
ชื่อจริงๆเรียกแองเจิลนะครับ
แถวๆบ้านเรียกแองเจิลครับ <laughs> ได้เป็นลูกทุ่มครับทางด้านขวาครับสีขาว ย้อนไปตั้งกันใหม่ครับนี่เคครับ ให้มาแองจี้ครับ ไปสวยครับแองจี้เอาแล้วครับชื่อนี่แกเรียกว่าไม่ได้เข้ากับหน้าตาแต่อย่างใดเลยครับ ชื่อแกนี่แม่แองจี้ชื่อน่ารักเลยครับเคเอาเปิดชันแลบแล้วจังหวะนี้วุฒโมงเข้าในไม่มีใครครับปานสปีดโอ้โหดูครับเล็กพริกขี้หนูจริง แม่ลูกนี้ชันแลบแล้วได้ทุ่มครับ เล่นเร็วก็ไม่ผ่านแม่วันนี้ขาดตัวผู้เล่นเยอะทีเดียวครับแต่นั้นตลาดน้อยครับ หลักๆนี่เหลือแค่ป๊อกโต้งแล้วก็เบี้ยวครับ นอกนั้นนี่เสริมมาหมดแล้วยิงไกลครับเคไม่ตรงกรอบครับ เคนี่แม่ เรียกว่า ตอบมาเล่นแทนทางด้านอาบัสนะครับเซนเตอร์ฮาล์ฟ วันนี้ยืนคู่กับแองจี้เลยครับ วุฒ โรเจอร์กระโดดมาจังหวะนี้อาแล้วครับลิซี่กระโดดขึ้นมาย้ำอีกทีครับวุฒขวาแล้วโอ้โหแจ็ค แม่นี่เกือบจะยิงเพื่อนรักแล้วครับ จังหวะนี้ รู้จักกันเป็นอย่างดีครับน่าจะเดาทางกันออกครับคู่นี้ครับวุฒกับแจ็ค เตะมุมกันด้านซ้ายครับ ถอยมาอีกครับตัวบล็อกเอาแล้วไหลมาลิสโอ้โหเป็นแองจี้ครับจังหวะนี้ จะไปบอกลิซซี่นี่แม่ขอประทานโทษครับโอ้โหลิซซี่นี่เจ็บตูดเลยครับ โอ้คิกขึ้นมาของตลาดน้อยครับ สาดยาวโอ้โหลึกเลยครับแม่ ตั้งเตะเล่นสั้นเลยครับลงมาล้วงบอลต่ำครับลิซี่ วุฒ 1-2 ครับลิซี่ ขึ้นมาเองครับ ลิซี่ดึงกลับมาแล้วให้ทางขวาโรเจอร์เบิร์นจังหวะเดียวครับวุฒแล้วโดนสะกิดนิดนึงยังได้ครับเคเปลี่ยนแกนแล้วโอ้โหแองจี้วิ่งหน้าตั้งเลยครับ วิ่งหน้าขาวเลยครับจังหวะนี้ โอ้โห เก็บบอลไม่ผ่านครับไม่ฟาวครับจังหวะนี้ต้องเล่นต่อก่อนครับปานย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับแองจี้ เปลี่ยนทางขวาครับเค วุฒไม่ถึงยังได้ครับโรเจอร์ให้ทางซ้ายย้อนหลังปานโอ้โหนี่จะวิ่งเป็นหนูถีบจักรเลยครับ เราจะวิ่งแซงลูกนี้โอ้โหเจอกับแองจี้นี่แม่ใหญ่กว่าครับ ลิซี่ ไปเองครับทะลุขึ้นมาแล้วตีดไม่ทะลุเอาตีดอีกที จังหวะสอง ทำท่าจะเคลียร์ดูก็ตลาดน้อยโอ้โหเนี่ยตัดสินใจไม่ค่อยดีครับลูกนี้ ไป2จิต3จิต3ใจ เล่นสั้นเลยครับตั้งกันใหม่ครับแองจี้ แม่ชื่อแองจี้หน้าแกนี่ต้องบอกว่าโอ้โห พวกลักพาตัวเด็กชัดๆครับ แม่ หน้าตาแกดุดันเหลือเกิน ให้ตรงกลางครับ จังหวะนี้กระโดดเคเอาเคแล้วลูกนี้เค แม่จะไปยกเท้าเอาช้าอีกเคยังไงครับให้ทางขวามาลิซี่ โอ้โหชื่อแกนี่ฟังก็เจ็บปวดแล้วครับ ปานเป็นของตลาดน้อยครับให้ตรงกลางมาโต้ง ต่อโต้งครับตั้งกันใหม่ ป๊อก ดูครับต้องค่อยๆเซตครับทางด้านตลาดน้อยยกมาหลินโอ้ ลูกนี้พยายามจะเรียกว่าก้มลงไปต่ำแล้วพยายามจะพักบอลให้ได้ครับ สัญชาตญาณผู้รักษาประตูก็ดูท่าแกนี่ท่าออกเลย เลนสั้นครับวุฒ 1-2 กันมาดิซี่ วุฒ ตั้งกันใหม่ครับเค ลิซี่ ให้อ้าวไม่รู้กันอีกแล้วโดนสวนครับตลาดน้อย ไปต่อแล้วยิงซ้ายง่ายไปครับแล้วไม่ตรงกรอบด้วย โกคิกเล่นสั้นเลยครับลิซี่ขอจังหวะเดียวโอเค โหลเจอช้าครับแล้วดูเข้าขวาแล้วป๊อก โอ้ไปให้แล้วไม่มีใครเติมเลยครับโอ้โหเสียของครับลูกนี้ อุตส่าห์ดักได้นี่ถือว่าสวยแล้วครับ โรเจอร์ให้ทางซ้ายไม่ถึงอีก เราโดนสวน ลูกนี้ยกขาดักฟาไว้ก่อนแล้วครับ เป็นฟรีคิกขึ้นมาของทางด้านตลาดน้อยครับในแดนตัวเอง ต้องบอกว่าคู่นี้ขนาดคนดูนี่เหมือนยังงงสีเสื้อกันเลยครับ กางเกงขาวกับเสื้อขาวนี่แบบบางทีวิ่ง มองแล้วใกล้เคียงจริงครับคู่นี้ มองกันออกก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ โอ้โห คู่นี้แหมดูว่าปานโยกสวยลิซี่ให้ตามช่องมาจังหวะสองเตะทิ้งไปเลยครับ เป็นบอลทุ่มทางด้านขวาครับเล่นสั้นครับลิซี่ บุตรเข้าขวายิงชันแหลบต้องเอาลงไปเตะทิ้ง บอลสองตลาดน้อยเอาไม่เตะทิ้งด้วยป๊อก โต้งโต้งดูครับขยับหลอกล่ออยู่ให้แล้ว 1-2แหมเป็นลูกฟาวไว้ก่อนแล้วจังหวะนี้ป๊อกครับ โดนเข้าจากด้านหลังครับจังหวะนี้ก็ ผู้ตัดสินย้อนกลับมาให้เป็นลูกฟรีคิกครับของตลาดน้อยครับตั้งเตะจากแดนตัวเองเหมือนเดิม โอ้ จะเปิดเข้าไว้ครับป๊อกหมุนได้ด้วยลูกโอ้โห ลูกนี้เกือบครับ บอลทำท่าจะโค้งฮุกใต้คานครับเกือบแล้วครับ บอลยังสุดท้ายยังดีครับบอลฮุกลงมาแล้วข้ามคานไปนิดเดียวเท่านั้นครับโอ้โหแบบหวาดเสียวเลยครับ 1-2ครับตั้งกันใหม่ลิซี่ซ้ายครับแองจี้ครับนานๆจะเติมขึ้นมาสักทีหนึ่ง ตามที่บอลแล้วลูกนี้ชันแลบมายังเข้าทางครับบุตโรเจอร์ วันนี้ไม่มีตัวต่อกับโรเจอร์ครับดูครับเปิดได้ขวาชันแลบแล้วได้ไปลูกทุ่มอีกทีหนึ่ง บุตโอ้ให้สั้นครับ เปิดอัดมาแล้วจังหวะนี้แฮนด์บอลครับ เอาเป็นตั้งเตะขึ้นมาครับของทางด้านตลาดน้อยครับประตูแรกของเกมนี้ยังไม่มาครับเกมใกล้จะผ่านครึ่งทางครับ ตู จะเปิดเข้ามาครับทางด้านตลาดน้อย ทิ้งยาวมาโอ้โหจังหวะนี้แรงครับแล้วเพื่อนเก็บบอลไม่อยู่ครับ แต่ถือว่าก็ทิ้งมาก็ดีแล้วครับจังหวะนี้เหรอ บอลน้ำหนักมานี่ค่อนข้างแรงครับก็เลยเล่นลำบากครับ 1-2ครับพิซี่ โรเจอร์เอาเพื่อนไม่ขยับซะอีก จังหวะนี้ไม่รู้กันครับตอนนั้นสิงห์ขาว เป็นบอลทุ่มทางขวาครับของตลาดน้อยครับ ทุ่มย้อนมาอ้าวแล้วทุ่มยกขาครับ จังหวะนี้เปลี่ยนทุ่มเป็นนะสิงห์ขาวเป็นทุ่มแทนครับ ให้แล้วไปต่อครับ ย้อนกลับมา สั้นๆครับ โอเค เปิดขวางสนามกลับมาทางซ้ายแอคจี้ครับกระโดดข้ามหัวสวยครับแอคจี้แล้วฝากมาจังหวะนี้เล่นไม่ได้ครับ บอลนี่มาไม่ถึงปานเลยครับต้องบอกว่าข้างหน้านี่แม่ยืนค่อนข้างสูงครับ ตลาดน้อย โอ้ยให้ไปคนละช่องอีกครับแต่ว่าจังหวะนี้แม่ไปติดทางด้านเคออกข้าง ยังคงได้เป็นลูกทุ่มครับโอ้โหสกอร์แรกของเกมนี้มายากเหลือเกินครับคู่นี้ ก็ถือว่าคู่นี้เคยเจอกันมาก่อนอาจจะไม่ใช่ชุดนี้ทั้งคู่ครับ แต่เป็นทางด้านสิงห์ขาวนี่เอาชนะมาได้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับแต่ว่าคนละลีกกับอันนี้แล้วยิงเอาชนเสาไม่ได้โอ้โหดูครับเพื่อนคุมหัวเลยครับ โอ้โหจังหวะนี้ต้องได้แล้วครับแล้วแม่ โอ้โหดูครับ ฉันแหละผู้สาประตูครับ โอ้โหเอาแล้วครับแม่เป็นบอลของธนาตลาดเนาะโอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่น่าจะขึ้นนำจริงๆครับ โอ้ไม่ได้นิดเดียวครับเราลงอีกทีนึงไม่ตรงกรอบโอ้โห จังหวะเมื่อกี้นี่ต้องบอกว่าน่าจะได้แล้วครับแต่นั้นตลาดน้อยครับ ลูกนี้ก็ยากครับเปิดมาแรงไปหน่อยครับแต่นั้นสิงห์ขาว ป๊อก ย้อนมาโอ้โหเล่นยากครับเตะทิ้งเลยครับ ผู้รักษาประตูกองหลังไม่เข้าใจนะเมื่อสักครู่ปานเข้าขวา ล็อก บุตยังได้ครับสิงห์ขาว บุตยังไงครับดูครับ ให้ทางขวามาเค ยิงครับไม่ตรงกรอบ เป็นโกลคิกขึ้นมาของตลาดน้อยโอ้โหดูครับตอนนี้เกมนี้เรียกว่าชัดเจนเลยครับไม่ไหลลื่นเหมือนปกติครับทางด้านสิงห์ขาวครับ ตัวผู้เล่นนะว่าจะอยู่กันค่อนข้างจะครบแต่ว่าต้องบอกว่าชุดนี้ไม่ค่อยได้เล่นด้วยกันครับ ลิซี่เข้าในมาสวยครับลิซี่ยิงแล้วทันแหละกองหลังได้ทุ่มอีกทีครับสิงห์ขาว ดูครับเล่นเร็วเลยครับโรเจอร์วูด ให้มาลิซี่ตรงกลางโอ้โหลึกมาถึงปานครับ ตั้งกันใหม่ เปิดโอ้โหเปิดไม่ขึ้นครับแองจี้โรเจอร์จะให้อีกทีหนึ่งไม่ผ่าน รอเพื่อนอยู่ จังหวะนี้แล้วดูครับบล็อกพยายามจะไม่ใช้มืออ้าวมือไปเหนียวนี่ก็ฟาวแน่นอนครับ ให้ฟาวตรงนู้นครับโรเจอร์นี่นึกว่าจะย้อนให้ฟาวตั้งแต่จังหวะแรกครับ ฟังนกหวีดก่อนครับจังหวะนี้ไปตั้งเตะใหม่ครับ ครับ ไปคิกครับเปิดครับ โอ้โหแล้วเปิดมาไม่ได้ลุ้นครับจังหวะนี้แม่จะเปิดไปที่โรเจอร์ครับ โอ้สกอร์แบบนี้เรียกว่าคู่นี้อาจจะสกอร์ไม่เยอะแต่ถ้ามีประตูเนี่ย เรียกว่าสำคัญแน่ครับอ้าวเลี้ยงออกข้างไปเองครับป่าน้อย ปานแต่ จังหวะนี้ไม่ทะลุครับโต้งดักสวยโต้งยิงแล้วไม่ตรงกรอบครับมาจังหวะสุดท้ายออกหลังไปเองครับ โอ้คิกเล่นเร็วเลยครับ ขึ้นมาเองครับแองจี้ ปานแต่มาลูกนี้ดูครับเจอกับโต้งไป พยายามจะฝืนไปลูกนี้ไม่ได้ฟาวครับโต้ง ไอ้ทางซ้ายมาโอ้อย่าที่บอลครับไม่ฟาวลูกนี้ ปานแตะหลบแล้วโอ้ขวางเลยครับชัดเจนครับจังหวะนี้ ไม่ได้เล่นบอลครับ บอลโดนแตะไปแล้วก็ใช้ตัวขวางเลยครับ โอ้แล้วมาดูฟรีคิกเหลี่ยมแบบนี้อันตรายครับ อยู่ที่บอลนี่เป็นทางด้านลิซซี่ครับ โอ้โหต้องเน้นเลยครับจังหวะแบบนี้ดูว่ากำแพงถอยมาอีก3คนครับ ลิซซี่วิ่งมาจิกติดกำแพง เอาโดนสวนกลับครับป๊อกกระโดดมาเคเอาไม่ถึงครับแล้วตลาดน้อยโต้งไปต่อสุดเส้นแล้วยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบอีก เนี่ยจังหวะเมื่อสักครู่ไปยิงติดบล็อกครับไปคลิกก็โดนสวนกลับมานี่เกือบเสียประตูครับ เล่นเร็วเลยครับให้ออกมา ลิซี่แทงทางซ้ายครับ โรเจอร์ เปิดย้ำกลับมาอีกทีหนึ่ง โรเจอร์หนุนมาจะให้แล้วนะปานครับดูครับปาน ถึงก่อนแล้วมือนี่โอ้โหป๊อก มือไม้ไปบ่ายแล้วนั่น ผู้เล่นของสิงห์ขาวครับจังหวะนี้อยู่ด้านหน้าครับสิงห์ขาวสักครู่ เอาแล้วครับมาดูครับฟรีคิก ระยะนี่ต้องบอกว่าแหม ระยะ ไม่ไกลครับแต่ว่าเหลี่ยมแบบนี้มุมน้อยครับ เยื้องมาทางขวาเยอะเลยครับ โรเจอร์ซ้ายแม่ยิงลูกนี้ฉลับกำแพง เกมเข้าสู่ช่วง5 นาทีครับ ให้มา จะเปิดคืนอีกทีไม่ได้ครับ บุตร ให้แล้วไปครับเอ้าคืนไม่ดีโรเจอร์ยังได้อยู่วุฒเข้าขวาครับ ล็อกแล้วจังหวะนี้โอ้แย่งอย่างเท้าเลยครับวุฒเจอกับโต้งโอ้โหวุฒแม่ยังมาดูครับไปดีเลยได้เอาแล้วเพื่อน ไม่รู้ครับว่าตรงนั้นไม่ใช่ครับนี่ครับอย่างที่ผมบอกเลยว่ากางเกงเนี่ยมันไปสีขาวด้วยครับเหมือนเสื้อกับตลาดน้อยครับ โรเจอร์ซ้ายยิงครับไม่ตรงกรอบอีกโอ้โห เป็นโกลคิกขึ้นมาครับของทางด้านตลาดน้อยโอ้โหเกมดำเนินมาถึงตรงนี้ต้องบอกว่าประตูนี่มายากแล้วครับแบบนี้สกอร์ กว่าจะขยับนี่ถ้าไม่เด็ดขาดจริงๆผมว่ายากครับโอ้โหเกมวันนี้ ถือว่าค่อนข้างจะ เรียกว่า ทำเกมลุกกันเข้าไปลำบากครับเพราะว่าเล่นไม่ผีผามด้วยกันทั้งคู่ครับ ต้องมาลุ้นกับลูกเซตพีซแบบนี้ถ้าใครมีทีเด็ดครับแต่ว่าวันนี้ตัวทีเด็ดของทั้งสองทีมก็ต้องบอกว่า มันดันไม่อยู่ซะอีกครับ ป๊อกครับอยู่ที่บอลครับฟรีคิกจังหวะนี้ด้วยเท้าขวาครับ ก็จะได้เปิดเข้ามาลุ้นละครับ ป๊อก ขยับไหลแล้วโอ้โหเพื่อนเอ้ายังตรงกรอบเหมือนตอนแรกครับโดนบล็อกแล้ว เหมือนจะต้องเรียกว่าเตะแก้ไขแล้วครับโอ้โหแต่ว่าจังหวะเมื่อสักครู่ยิงได้ดีด้วยครับ ถอยไกลแล้วทุ่มเข้ามา โหม่งไม่ถึงทั้งคู่ครับแล้วดูครับบล็อกตีมาเอาบอลจังหวะนี้ไม่ออกเตะเอาชันแหลบแล้วไปโดนนั่นตลาดน้อยครับ เป็นบอลทุ่มครับแม่คิกอินครับ เล่นสั้นครับ มาที่เคครับ ให้ขึ้นหน้ามาโรเจอร์ คีปเราให้มาสวยครับพุทธกระโดดต่อไม่ทะลุอีกแล้วจังหวะนี้ผู้ตัดสินย้อนให้ฟาวล์ครับ จังหวะที่โรเจอร์ครับไปโดนสะกิดครับ เอาแล้วมาดูฟรีคิกของสิงห์ขาวครับเหลี่ยมแบบนี้เท้าขวาครับ น่าจะได้ลุ้นแล้วครับ เล่นสั้นครับ โรเจอร์ซ้าย แหมจังหวะนี้ยังไม่ได้ครับเอา เป็นบอลทุ่มเท่านั้นครับ บูทเข้าในมันจะไปแหวกตรงกลางมาเล่นยากครับเค ให้มาแองจี้ เปิดยัดเข้ามาแล้วพักได้ครับลิซี่ กระโดดเข้าในแล้วเด้งๆโอ้โหไม่ได้ครับผู้ต้องชมกองหลังครับตลาดน้อย กองหลังเนี่ยถือว่ายังยืนกันได้ดีเมื่อสักครู่ยังซ้อนทันครับเจอกระดกข้ามหัวไป ยังกลับมาตำแหน่งได้ทันครับไม่ทันนี่ งานเข้าแล้วเมื่อสักครู่ ลิซี่ ให้ออกมาแองจี้จังหวะนี้ขวางสนามออกมาทางขวาบุตร ให้ชันแลบมายังได้ครับโรเจอร์ปาน สวยครับแองจี้แล้วช้ากว่าครับโอ้ไปฟาวอีกครับแม่ลูกนี้ ก็เบี้ยวครับจังหวะเมื่อสักครู่หันหน้าเข้าบอลครับก็เรียกว่าได้เปรียบทีเดียวครับทางด้านตลาดน้อย ตั้งเตะขึ้นมาครับ เปิดยาวโอ้โหแล้วเปิดไม่ดีแล้วครับแบบนี้ น้ำหนักมันแรงเกินไปครับ ลิซี่ โรเจอร์โอ้โหหลอกมาสวยครับโรเจอร์แล้วแทงมาแล้วขวากับบุตร จะหลบไม่ผ่านแล้วไม่ฟาวด้วยครับแล้วตัวจังหวะสวนกลับตลาดน้อย โรเจอร์โอ้โหจิ้มที่บอล ลิซี่ลองของขวาแล้วยิงฉัน จังหวะนี้ฉลับครับ โอ้โหดูว่ามันหลอกสวยแต่ว่ายิงไปติดบล็อกนิดนึงครับ เล่นสั้นเลยครับ เปิดโอ้โหนี่กายิงแถวสองลิซี่ปานยิงแล้วไม่ตรงกรอบอีกโอ้โหจังหวะสุดท้าย ก็จำไม่ได้นะตอนนี้เวลาจริงจะหมดอยู่แล้วครับ เกมในครึ่งเวลาแรกครับโอ้โหตอนนี้ผลเวลาบาดเจ็บ1 นาทีเท่านั้นครับสำหรับเกมในครึ่งแรกครับ ทิ้งยาวขึ้นหน้ามาคนเดียวครับตลาดน้อยก็เล่นยากแล้วครับแบบนี้ไม่รู้จะเล่นยังไงแล้วเจอมาผมสองครับโอ้จะขึ้นโหม่งยังยากเลยครับ เล่นสั้นนะครับสิงห์ขาว ประตูนี่ขึ้นนำยังไม่ได้สักทีครับ เลซี่กระตกแล้วจะไปเล่นต่อตรงนี้โอ้โหเบี้ยวนี่บังออกไปเลยครับ แล้วผู้ตัดสินให้เป็นทางด้านตลาดน้อยได้ตั้งเตะขึ้นมาด้วยครับ เป็นตั้งเตะครับจังหวะนี้แล้วก็เรียกว่าอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกกับ1 นาทีครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง ทิ้งยาวเลยครับ แองจี้มงขึ้นมาโรเจอร์ เกมต้องเร็วกว่านี้วันนี้เกมลุกค่อนข้างช้าทีเดียวครับตลาดน้อยลงไปดักกันทันตลอดครับ บุต เปิดยัดเอาชันแหลบมาโรเจอร์ไม่ถึงครับป๊อกกระดกขึ้นมา โต้งอ้าวติดครับลูกนี้วุฒ ชันแหลบต้องเข้าซองโอ้โหดูครับ โอ้ยหมดเลย